ระเบียบวินัยถือเป็นเรื่องที่มีความสำคัญยิ่งสำหรับสังคม เพราะระเบียบวินัยช่วยสร้างความเป็นระเบียบ ความสงบเรียบร้อย ซึ่งจะนำไปสู่เกียรติ และการยอมรับจากบุคคลอื่น ตลอดจนช่วยพัฒนาบุคลิกภาพ และค่านิยมที่ดีงาม ซึ่งกฎระเบียบทางวินัย ที่นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ควรรู้และปฏิบัติตามมีดังนี้ ข้อบังคับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เรื่องวินัยนักศึกษาพุทธศักราช 2563 เรื่องเครื่องแบบ เครื่องหมาย และเครื่องแต่งกายนักศึกษาพุทธศักราช 2549 ประกาศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เรื่องแนวทางการลงโทษทางวินัยนักศึกษาพุทธศักราช 2563 เรื่องการกำหนดการแต่งกายของนักศึกษาพุทธศักราช 2552 เรื่องมาตรการดำเนินการกับนักศึกษาที่แต่งกายไม่ถูกระเบียบพุทธศักราช 2552 โดยนักศึกษาทุกคนจะมีคะแนนความประพฤติ 200 คะแนน ตลอดสภาพการเป็นนักศึกษา และหากนักศึกษาคนใดกระทำผิดวินัย นักศึกษาจะต้องได้รับโทษทางวินัยดังนี้ 1. การกระทำผิดวินัยไม่ร้ายแรงจะได้รับโทษคือ การทำทันบน หรือการตัดคะแนนความประพฤติ ซึ่งอาจให้ทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพิ่มด้วยก็ได้ ตามดุลยพินิจของผู้มีอำนาจพิจารณา ลักษณะการกระทำผิดวินัยไม่ร้ายแรง และการตัดคะแนนความประพฤติ ไม่แต่งเครื่องหมาย และเครื่องแต่งกายนักศึกษาตามที่มหาวิทยาลัยกำหนดตัด 5-20 คะแนน ไม่แสดงบัตรประจำตัวนักศึกษาเมื่อมีการขอตรวจสอบ ตัด 5-20 คะแนน ไม่สูบบุหรี่ในพื้นที่ที่มหาวิทยาลัยกำหนด ตัด 5-20 คะแนน ไม่เชื่อฟังคำสั่ง และไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง หรือคำตักเตือนโดยชอบของอาจารย์ บุคลากร และรปภ.ตัด 5-20 คะแนน ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย กฎระเบียบ ข้อบังคับ ประกาศ และคำสั่งมหาวิทยาลัย หรือคณะ ตัด 5-20 คะแนน ประพฤติผิดศีลธรรม ขัดต่อขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม หรือประพฤติในสิ่งที่นำมาซึ่งความเสื่อมเสียต่อตนเอง ครอบครัว ผู้ปกครอง หรือมหาวิทยาลัย ตัด 21-60 คะแนน แสดงกริยาก้าวร้าว ลบหลู่ ดูหมิ่น หมิ่นประมาท เหยียดหยาม กลั่นแกล้ง หรือกระทำการที่ไม่สมควรใดๆต่อผู้อื่น ตัด 21-60 คะแนน กระทำการใดๆ อันเป็นการรบกวน ขัดขวาง หรือก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญต่อผู้อื่น หรือการปฏิบัติหน้าที่ของอาจารย์ บุคลากร รปภ.หรือการทำกิจกรรมของมหาวิทยาลัยหรือคณะ ตัด 21-60 คะแนน การกระทำใดๆ ที่ก่อให้เกิดความเสียหาย ทำลาย ทำให้เสื่อมค่า ทำให้ไร้ประโยชน์ ซึ่งทรัพย์สินของมหาวิทยาลัยและผู้อื่น ตัด 21-60 คะแนน คุกคาม ด่าทอ ทะเลาะ หรือแสดงพฤติกรรมระรานผู้อื่น ตัด 21-60 คะแนน รายงานเท็จ แจ้งข้อความเท็จ ปลอมแปลงเอกสารของผู้อื่น หรือใช้เอกสารปลอม หรือแสดงตนเป็นบุคคลอื่น ตัด 21-60 คะแนน เมาสุรา หรือเสพสิ่งมึนเมาจนครองสติไม่ได้จากภายนอกมหาวิทยาลัย เข้ามาก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญแก่บุคคลอื่นภายในมหาวิทยาลัย ตัด 21-60 คะแนน ดื่มสุราเสพสิ่งมึนเมาภายนอกมหาวิทยาลัยขณะแต่งเครื่องแบบนักศึกษาตัด 21-60 คะแนน เล่นหรือมีส่วนเกี่ยวข้องหรือสนับสนุนการเล่นการพนันภายในมหาวิทยาลัยตัด 21-60 คะแนน เผยแพร่หรือส่งต่อซึ่งข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ที่มีลักษณะลามกหรือขัดต่อศีลธรรมอันดีตัด 21-60 คะแนน ซึ่งหากนักศึกษาถูกตัดคะแนนหลายครั้งรวมกันเกิน 80 คะแนน จะถูกตัดสิทธิการเข้าสอบ และหากเกิน 120 คะแนน จะถูกพักการศึกษา แต่ถ้าโดนตัดคะแนนความประพฤติครบ 200 คะแนน จะถูกให้ออกจากการเป็นนักศึกษาทันที การกระทำผิดวินัยร้ายแรง จะได้รับโทษคือ ตัดสิทธิการเข้าสอบ พักการศึกษา เลื่อนการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร หรือการถูกให้ออกจากการเป็นนักศึกษา ตามดุลยพินิจของผู้มีอำนาจพิจารณา ลักษณะการกระทำผิดวินัยร้ายแรง เขียน พ่น เผยแพร่ หรือกระทำการใดๆ ให้ปรากฏซึ่งข้อความ รูปภาพ หรือสัญลักษณ์ใดๆ ในสถานที่เปิดเผย หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ อันทำให้มหาวิทยาลัย หรือบุคคลอื่นเสื่อมเสียชื่อเสียง กระทำการลามก อนาจาร หรือกระทำความผิดเกี่ยวกับเพศ หรือคุกคามทางเพศ เผยแพร่ หรือส่งต่อข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ อันก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อผู้อื่น หรือเป็นการยุยงปลุกปั่นให้เกิดการขัดแย้ง แสดงกิริยาก้าวร้าว ลบหลู่ ดูหมิ่น เหยียดหยาม กลั่นแกล้ง หรือกระทำการที่ไม่สมควรใดๆ ต่อผู้อื่นอย่างร้ายแรง ยุยง ข่มขู่ ก่อเหตุวิวาท หรือทำร้ายร่างกายผู้อื่น หรือแสดงพฤติกรรมในลักษณะนักเลงอันธพาล เข้าร่วมหรือสนับสนุนให้เกิดเหตุวุ่นวายภายในมหาวิทยาลัย พกพาอาวุธ วัตถุระเบิด สิ่งผิดกฎหมาย หรือสิ่งอื่นใด ที่อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิต ร่างกาย หรือทรัพย์สินของผู้อื่น หรือใช้ในการก่อเหตุความวุ่นวาย หรือความรุนแรง กระทำความผิดอาญาจนได้รับโทษโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก เว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาท หรือความผิดละหุโทษ ดื่มสุราเสพสิ่งมึนเมา สิ่งเสพติดให้โทษภายในมหาวิทยาลัย มีสิ่งเสพติดให้โทษ สุรา สิ่งมึนเมา หรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการเสพไว้ในครอบครอง มีไว้เพื่อจำหน่ายจ่ายแจกภายในมหาวิทยาลัย เป็นผู้จัดให้มีการเล่นพนันในมหาวิทยาลัย ลักทรัพย์ วิ่งราวทรัพย์ ชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์ กรรโชกทรัพย์ ฉ้อโกง ยักยอก รับของโจร หรือรีดเอาทรัพย์ของผู้อื่น รายงานเท็จ แจ้งข้อความเท็จ ปลอมแปลงเอกสารของผู้อื่น หรือใช้เอกสารปลอม หรือแสดงตนเป็นบุคคลอื่น จนเป็นเหตุเสียหายแก่ผู้อื่นอย่างร้ายแรง กระทำการอันเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์หรือทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่น กระทำการใด ๆ อันก่อให้เกิดความเสียหายต่อข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ หรือระบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งส่งผลต่อการเก็บรักษาข้อมูลของมหาวิทยาลัย ทุจริต หรือพยายามทุจริตในการสอบ หรือการลงทะเบียนชั่วโมงกิจกรรม Activity Transcript กระทำการจัดกิจกรรมรับน้องที่ไม่พึงประสงค์ ทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย กระทำการจัดกิจกรรมรับน้องเกินระยะเวลาที่มหาวิทยาลัยกำหนด ผู้มีอำนาจรายงานความประพฤติ และพิจารณาบทลงโทษ รปภ.มีสิทธิขอตรวจสอบบัตรประจำตัวนักศึกษาเมื่อมีเหตุอันสมควร มีสิทธิตักเตือนให้นักศึกษาปฏิบัติตามคำสั่งของมหาวิทยาลัย มีสิทธิรายงานหากนักศึกษาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ รายงานให้คณบดีที่นักศึกษาสังกัดอยู่ทราบ อาจารย์และบุคลากร รายงานการกระทำผิดวินัยของนักศึกษา ให้รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาคณะทราบ และดำเนินการแจ้งคณบดีทราบและออกคำสั่งลงโทษ คณบดีมีอำนาจสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน มีอำนาจสั่งลงโทษทางวินัยนักศึกษาได้ครบทุกสถานโทษ กระบวนการอุทธรณ์วินัยนักศึกษา นักศึกษายื่นหนังสืออุทธรณ์ภายใน 30 วันหลังได้รับคำสั่งลงโทษ
ที่กองกลาง
มทร.พระนครศูนย์เทเวศ คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์วินัยนักศึกษา กอน.ดำเนินการประชุมกอน.เพื่อพิจารณาคำขออุทธรณ์ จัดทำมติที่ประชุมกอน.เพื่อแจ้งผลให้นักศึกษาทราบ ดำเนินการภายใน 60 วัน นับแต่วันที่ได้รับหนังสืออุทธรณ์ นักศึกษารับผลอุทธรณ์ด้วยตนเองที่กองพัฒนานักศึกษามทร.พระนครศูนย์เทเวศ ไปรษณีย์ที่อยู่ตามระบบทะเบียนนักศึกษา งานวินัยนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร
การแต่งกายที่ถูกระเบียบมีผลบังคับใช้เฉพาะนักศึกษาปีหนึ่งหรือไม่
การแต่งกายที่ถูกระเบียบไม่ได้บังคับใช้เฉพาะนักศึกษาปีหนึ่งเท่านั้น แต่รวมนักศึกษาทุกชั้นปี ซึ่งควรแต่งกายให้ถูกระเบียบตามข้อบังคับของมหาวิทยาลัย
หากนักศึกษาไม่ได้แต่งชุดนักศึกษาเข้ามามหาวิทยาลัย ควรพกบัตรนักศึกษาหรือไม่
จำเป็นต้องพกและสามารถแสดงบัตรประจำตัวนักศึกษาเมื่อถูกร้องขอได้ ไม่เช่นนั้นจะถือว่าผิดวินัยไม่ร้ายแรง
การถูกลงโทษให้บำเพ็ญประโยชน์ สามารถนำมารวมกับชั่วโมงกิจกรรมได้หรือไม่
ไม่สามารถนำมารวมได้ เพราะเป็นผลจากการโดนลงโทษ
หากถูกลงโทษพักการศึกษาต้องจ่ายค่าลงทะเบียนเรียนหรือไม่
หากลงทะเบียนเรียนและชำระเงินแล้ว จะไม่ได้เงินค่าธรรมเนียมคืน แต่หากถูกลงโทษก่อนลงทะเบียน จะต้องชำระค่ารักษาสถานภาพนักศึกษา
หากถูกพบว่าพยายามทุจริตในการสอบจะถูกลงโทษอย่างไร
จะถูกลงโทษทางวินัยร้ายแรงต้องถูกติด F ในวิชานั้น
หากถูกสั่งลงโทษทางวินัยและนักศึกษาต้องการขออุทธรณ์จะต้องทำอย่างไรบ้าง
นักศึกษาจะต้องเขียนคำร้องขออุทธรณ์วินัยนักศึกษา โดยสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ ค้นหาแบบฟอร์มการยื่นอุทธรณ์และต้องยื่นหนังสือที่กองกลางสำนักงานอธิการบดีภายใน 30 วัน หลังจากได้รับคำสั่งลงโทษ
นักศึกษาสามารถยื่นคำร้องอุทธรณ์แทนเพื่อนได้หรือไม่
ต้องยื่นด้วยตัวเองเท่านั้น แต่ในกรณีที่เจ็บป่วย สามารถมอบหมายให้ทนายหรือผู้บรรลุนิติภาวะดำเนินการแทนได้
หากโดนคำสั่งลงโทษทางวินัยร้ายแรงแล้วจะโดนตัดคะแนนความประพฤติด้วยหรือไม่
หากโดนคำสั่งลงโทษทางวินัยร้ายแรงแล้ว จะไม่ต้องได้รับโทษการตัดคะแนนอีก ช่องทางการติดต่อ งานส่งเสริมศักยภาพและวินัยนักศึกษา กองพัฒนานักศึกษา อาคาร 1 ชั้น 2 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครศูนย์เทเวศ โทรศัพท์ 02-665-3777 ต่อ 6507 อีเมล std-psd@rmutp.ac.th